นางแบบท่านหนึ่ง น้องเกลทำงานฉายเดี่ยวไม่เอี่ยวแม่ชม เป็นงานเองทุกช็อต ซุปตาฟันน้ำนมเป็นขวัญใจของพี่ป้านาอาในตอนนี้ ยกตำแหน่งให้กับน้องเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตในวัยสองขวบกว่า ที่มีความสามารถล้นเหลือมากๆ สื่อสารได้อย่างเข้าใจทุกเรื่องราว เรียกว่าในทุกๆโมเมนต์เรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะเป็นความสุขของทุกคนจริงๆค่ะ กับภาพล่าสุดของน้องเกลกับบทบาทใหม่ของการเป็นนางแบบ งานนี้ฉายเดี่ยวไม่เอี่ยวแม่ชมแต่อย่างใด บอกเลยว่าเป็นงานเป็นมืออาชีพมากๆ ไม่มีงอแง ตั้งแต่แต่งตัวทำผมการโพสท่าต่างๆ หลายคนเห็นแล้วต่างปรบมือให้รัวๆเลยทีเดียว ซึ่งแม่ชมได้เขียนแคปชั่นแซวลูกสาวเอาไว้อีกว่า รู้ยังใครฆ่าอารยา น่ารักทุกช็อตจริงๆค่ะ นี่แค่สองขวบ จับตาดูต่อไปยาวๆเลยกับออร่านักแสดงหน้าใหม่
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบเตรียม เตรียมมาด้วย
ได้เลย
อ่าแล้วตามมอสตัด
ให้มอสอ่ะหรอ
เบนหน่อยว่ามอสเบนไม่ได้เลย
หมด หมดละ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ